สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมนะครับ คุณชายบูม วันนี้เราจะมากินข้าวกันในรถนะครับผม <laughs> พิเศษมากเลยครับผมอันนี้เรานั่งอยู่ในรถนะครับ อยู่ที่เข็บข้างหลังนะครับผม วันนี้เราจะมากินอะไรในรถ <laughs> มาดู
Is it cool that I said all that? Is it
มาดูกันเลยนะครับผม นี่ครับผม ข้าวหมกไก่นะครับ เมนูบ้านๆนะครับผม <laughs> สะดวกครับผม พกพาไปได้สะดวก กินได้ทุกที่ครับผม แล้วก็เราจะมากินกับอันนี้เลยครับ อันนี้คือเกาเหลาเนื้อครับผม เดี๋ยวใส่ไปในถ้วยนี้ครับ แล้วลองกินดูนะครับในรถว่ามันจะอร่อยไหมนะครับผม อ่ะเราไปกินกันเลยนะครับผม เดี๋ยวแกะก่อนครับ จะลำบากนิดนึงนะครับผมพอกินในรถ ใช้ถ้วยโฟมเนี่ยครับ ตักกินกันไปเลย โอเค นี่เลย ร้อนมาก ร้อนมาก เดี๋ยวตักให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง ไปร้อน ลำบากนะครับ อืม เราจะกินกันแล้วครับผม นี่ เกาเหลานะครับผม เกาเหลาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ข้าวหมกไก่นะครับผม ลูกชิ้นเนื้อนะครับผม แล้วก็นี่คือข้าวหมกไก่ โอเค เดี๋ยวจะมากินกันเลยนะครับผม ว่ามันอร่อยไหมครับ ฟินมากครับ ฟินมาก อร่อยมากเลยครับผม สุดยอดเลยครับผม ลูกชิ้นเนื้อเน้นๆนะครับผม กินกันเลยครับผมกินกันเลย อืม สุดยอดครับสุดยอด เมนูง่ายๆครับ แต่อร่อยครับผม ไม่ต้องกินแพงอะไรเยอะครับ ตอนนี้ก็อร่อยครับผม อืม สุดยอดครับผมสุดยอดเมนูสุดยอด ไข่เน้นๆ ซดน้ำครับ อร่อยมากๆ กระดูกอ่อนอร่อยครับกระดูกอ่อน อร่อยมากครับทุกคน อร่อยมากครับหมดแล้ว หมดแล้วครับทุกคน อร่อยมากเลยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไป กินกันที่ไหน ติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ครับบ๊ายบาย